ดีจ้าพี่น้องป้องไป แปดโมง ตลาดนัดก็เลิกแล้ว แปดโมงเช้า <coughs> แปดโมงเช้าแต่ว่ายายบนไปไสก็บ่ได้ ลุกขึ้นมาล้างหน้าล้างตา กินน้ำอุ่นใส่บักนาวใส่น้ำผึ้งพี่น้อง นั่งรับแดดจักหน่อยนึงเข้าบ้านดอก อากาศเย็น อากาศเย็นเริ่มหนาวแล้วพี่น้องสองมือแล้วลมวอยๆลมแบบ สัมผัสได้นะว่ามันเป็นอากาศหนาว แต่มันก็บ่ได้หนาวมากมายอิหยังดอกอากาศยามเช้ากำลังดีแต่ว่าสายมาร้อนคือเก่าล่ะพี่น้อง ไปปลายเดือนพฤศจิกา ให้เพิ่นกินน้ำมะนาวใส่น้ำผึ้งนมผึ้ง บ่กินข้าวแตะมื้อวานเด้ กินก๋วยเตี๋ยวแตะมื้อวานนี่ เอาไปเอาไป เราจะมาอ้าง เมื่อคืนบ่คุย บ่ได้โทรคุยฮอดกับพ่อใหญ่ อีบนกินยาแล้วบนนอนเลย นอนตะเวนเลยมื้อเมื่อคืน บ่เช้าก็สิไปหาหมอคลินิกแล้วพี่น้องไปฉีดยาเลย ไอมันโคตรทรมานอีหลีอ่ะ แล้วเพิ่นสิเป็นปีละครั้ง สำหรับ ไข้หวัดลงคอเนี่ยโรคไอเนี่ย เป็นปีละเทื่อ บ่เป็นช่วงกลางฝนก็เป็นช่วง ปลายฝนต้นหนาวแบบนี้แหละ
อ่านี่หลามาได้หึง
พี่มาดิพี่
สวัสดีครับ
มาได้หลายมือแล้ว
เหรอ
มาก็มีแตะไข่โอ้ย
อ๋ออากาศมันเปลี่ยน
แม่น
อืมอากาศเปลี่ยนบ้านเฮาอ่ะ
ยังว่าสิเฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ดค่าตะไคร่อยู่นี่แล้ว
เหรอ
ยังเหลือต้นไม้ต้นไหลก็ว่าสิจัดการให้มันเรียบร้อยก็ยังบ่ทันได้จัดเข้าที่เข้าทางอยู่
เออ อืมอืม
มาเห็นสภาพก็โอ้ยบ้านซองห้องหออันนี้ก็ว่าสิปลูกผักได้นี่ข้างหน้านี่
เนี่ย โอ้
ต้นไม้ก็ยังหลายอยู่บักม่วงบักหยังก็ยังหลายให้ว่าเขาบ่จัดเป็นหมวดเป็นหมู่ให้ดีๆแม่นอันใดต้นใดงามก็ลูกค้าก็มาเลือก
ก็ แล้วว่าจะเป็นหมวดเป็นมวยแล้ว ลูกชายอยู่นี่วะนั่นน่ะ
กับลูกชายล่ะเบิ่งอยู่เนี่ย เมาแหน่หยังแหน่ไปตามเรื่องมันล่ะพี่เอ้ย
เออ เออเออเออ เออแต่แต่
หมูซื้อไปเป็นใดล่ะงามล่ะไปไงล่ะบ่
เอองามอยู่
อืม
เออ ยังว่า
นี่ก็ว่าเดี๋ยวสิดูแลเบิ่งไว้ก็หน้าฝนจังสิเอามาลงอีกมันก็พอได้ขายอยู่ตัวล่ะ
เออเออแมน พอได้ขาย
พอได้ขายอยู่ผู้คนที่ซื้อเอาไปปลูกตามหัวในไปนะผู้ละต้นสองต้นเขาเจ้าก็มาเอานะ
พอได้ขายอยู่บ้านเฮา แมน พอได้ พอได้กินหน่วยกินหยังมัน
นั่นตัว
อืม กลับมื้อไหนล่ะบัดนี้
อันพูดละให้มันกลางกลางปีก่อนให้มันเบิดหนาวก่อนพี่หนีหนาวหนีหิมะมา
อืม อืมอืมอืม
ไปก็บ่ได้เฮ็ดหยังก็ไปเล่นไปเป็นนุ่งพ่อใหญ่ซื่อๆมีแต่กินกับนอนมีแต่เล่น
เด้ เออ แม่นมาเฮ็ดเวียกอยู่บ้านเฮาก่อน
มาเฮ็ดเวียกอยู่บ้านเฮาเบิดหนาวจังไปไหมซั่นเนาะ
แม่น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 เออเออ
ไปเทื่อละสามเดือนหกเดือนก็พอละไปโดนไรเถอะ
พอได้ อ่าอ่าอ่า
ขึ้นฮอดบ้านเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อยู่บ้านเฮาก็มีแนวเฮ็ด
มีแนวเฮ็ดอยู่ประเทศใดล่ะ
sweden พี่
sweden โอ้ว่ะ
จ้า
ประเทศมีความสุขตัวนี้
โอ้ยประเทศเขาเจ้าอยู่แบบ
มีความสุขเนาะ
อยู่เขาเจ้าอยู่แบบส่วนตัวอยู่แบบพอเพียงเลยเขาเจ้าบ่หวือหวาเขาเจ้าบ่นั่นดอก
อืม sweden นอร์เวย์พวกนี้
มอมอแม่แม่เฮ็ดงานเฮ็ดการไปอยู่
อืม
ส่วนตัวไผมันอยู่เอ้าก็ดีไปจังหนึ่งก็ยังว่า
เออเออเออ อืม ดีดีดี
เป็นประเทศที่บ่ฟุ่มเฟือยปานใด
บ่ฟุ่มเฟือยเป็นประเทศที่มีความสุขตัว
แม่น
ประเทศ
ฟินแลนด์แน่ sweden แน่เราควรไปเก็บหมากไม้พวกได้ผัวอยู่พุ่นเขาเจ้าไปเก็บหมากไม้เขาเจ้าก็ได้ดีเด้
อ่า ดี
เก็บหมากบลูเบอร์รี่เก็บเห็ดขายก็ได้ดีเด้
เออเออเออรายได้เกิดขึ้นนี่เนาะ
แต่ว่าน้อง อืมแต่ว่าน้องไปบ่ได้ไปเก็บไปมีแต่ไป
ดี
อยู่เป็นหมู่พ่อใหญ่ไปเล่นไปหยังไป ไปเก็บก็ไปเก็บมากินซื่อๆนะ
ดีว่ะ อ่าเจ็บพอกินเนาะ
บ่ได้ไปหาเก็บขายคือเขา
อ่า อ่า อ่าโอเคละ
มาก็มีแต่บ่มีแฮง
อ่า
จ้า
โอ้รู้อากาศเปลี่ยน
อากาศเปลี่ยนแล้วยังว่าไข้บ่เซาอยู่เนี่ย
บ่คือผู้อยู่โดนดิ
แม่นอยู่ พี่เพิ่นเป็น เป็นอบต เพิ่นเป็นอบตอยู่คุ้มเมืองเก่าอยู่คนละหมู่บ้านนี่พี่น้องบ้านบ้านพวกยายบนเป็นเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่ เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่สอง สองผู้ใหญ่ สองผู้ใหญ่แล้วก็สี่อบต อบตหมู่บ้านละสองคน อันนี้เพิ่นเป็นอบต บ้านเมืองเก่าหมู่เก้า บ้านพวกยายบนนี่เป็นเมืองจากหมู่ห้า ก็ฮู้จักทั่วกันเดี๋ยวผมก็เป็นคนที่ว่า แบบว่ากว้างขวางแน่คนฮู้จักหลายจังซี่นะพี่น้อง มื้อนี้ก็ พี่ดีเจเจียมแล้วก็โทรมาหาตาเช้าแล้วว่า เดี๋ยวพี่สอกไปหับเด้อสั่งเลยว่าอืมน้องก็สิไปบ่ไปดอกพี่เอ้ยว่า
เอายังบ่บวช
สิฝากตาซองไปเอา ฝากซองไปเอาบัดนี้ขวางก็สิพักผ่อนเบิ่ง
เดี๋ยวยังบ่จะชื่อให้
มันหยัง
เอายังบ่
เอาหยังอ่ะ
ว่ามันเฮ็ดหยังต่อ
บ่บ่บ่เอาบ่มาเฮ็ดบ่ไหวดอกมื้อนี้สิกินยาพักผ่อนก่อนคันบ่ดีขึ้นสิไปฉีดยาน้องขอนพุ่นล่ะ โอ้นอีหยังก็บันบากพุ่นล่ะ ไอเป็นตะนายโพดไอหากแตกหากแตน เจ็บห้าท้องหาลงหมดแล้วแหม่ ไปเผาอ่ะพี่ไหมก็คือไปบ่ได้ดอกฝากกระซองพี่เตรียมไปเอาบอกแล้วแวะมาเอาซองอยู่ ไปกับตัวเพิ่นสิเสร็จพิธีนู่นนี่นั่นก็สิกลับมาเหมือนมัก <coughs> คำอีก สิโทรไปบอกพี่น้อยหรอก ฝากซองน้ำพี่ไหมพี่เตรียมไปให้เราล่ะไม่ได้ไปดอก ไปเบิดขึ้นเมื่อคืนกับลูกมากินยา ตีสองมั้งตีสองตีสาม ลูกมากินยาจังค่อยได้นอน เจ็บไข้ได้ป่วยมันเข้าไปออกไปพี่น้อง ก็ปล่อยน้ำมาซาบ้านน้อยน้ำขึ้นบ่ ฮะ อืมเขาปล่อยไปคว้างสวนประธานบ้าน บ้านหนองขามบ้าน ยังออกไปหันล่นเลย
มันขอจุดสูบน้ำอยู่นี่
เมื่อนั้นเขาสูบใส่น้ำปังจนมาแห้งไปแล้วจนว่าสิเอาหัวบัวได้แล้วไปเมื่อวานนี่จังว่าล่นแฟ่แฟ่ขึ้นอีก
โอ้ยอยากเนาะ นี่คนจำกัน
เอาบ้านไหนอ่ะ อ่าบ้านรถ
มาไปนี่ มาไปกันนาเบิ่งซะนี่เลย
ฮะ
เขาบอกจะลงไปนี่ พวกมันหล่นไปพุ่น หล่นไม่เห็นเอง คนบ่ได้ไปเขาแล้วมันหนีไม่กิน
เมื่อเจ้าเจ้าไปบ่สตลาดนัด
บ่แล้วบ่มี
เอาอีบุ๋มบ่ได้ให้เงินเจ้าติมื้อ
นะ
อีบุ๋มมันได้ให้เงินเจ้าบ่ ฮะ
บ่
เอาก็คือบอกมันอยู่เจ้าคือบ่ถามเอา แต่ว่ามันเอาบัตรเจ้าไปกดแล้ว
บ่แล้ว
กดแล้วจะใส่เงินมาเนี่ย
จักมันแล้ว
นั่น
ยังว่าแล้วพ่อแม่ก็ยังว่า
ฮะ
ไปเจอกันเรามาจาก
ข่อยตัว ข่อยซื้อมาข่อยก็เลยบอกยายจ๋าว่าบ่อยบุ๋มบ่ต้องซื้อเหล้าซื้อของมาเด้อ ซื้อมาแล้วเอาแต่เงินน่ะมาให้ตาขอวางสิอยู่เด้เจ้าบ่ถามน้ำมันล่ะคือบ่ถามเอา ไม่ใส่ของเจ้าเบิดนั่นแหล้ว บาทอยู่น้ำมันตี
อืม
นั่น
มันจะไปตะวันเลย
หวังกระเจยสิถามมันนะมันก็บ่ถามมาแต่เมื่อคืนนี่แหละ
จะมันก็แม่งจังเลยว่าเอานั่งมึงเด้อเอานั่งไป
เงี้ยมาข่อยยังเลย
เนาะ
มันไปใส่บ่เนี่ยมื้อเนี่ย
เขาไปนักหัวมัน
โอ้เจ้าเสียเปรียบแต่มันเบิดปีเบิดศาสตร์
อืมโอเค
เงินอยู่น้ำจากขวางนี่มันบอกมาเอาน้ำแม่จังได มันเอาไปหยังซั่นมันยังบ่เอามาให้ข่อยบัตรอ่ะ
อืม
น้องเอาซ้ำนั่นล่ะ